เอาเลยหนู
สวัสดีครับมิตรนักฟังเพลง โคราชประยุกต์โคราชซิงครับ
ครับอาจารย์ครับ
ครับ
อัลบั้มนี้ก็เป็นอัลบั้มที่สองแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ที่สองแล้วครับ
เออทำไมถึงออกอัลบั้มที่สองแล้วครับอาจารย์ครับ
อัลบั้มที่หนึ่งเป็นยังไงครับคุณหยองครับมิ
โอ้โห มีแต่คนขอทั้งวัน
คนขอด้วยนี่ครับ
คนขอทั้งวันเลยครับอาจารย์ครับ
ก็ยังงั้นแหละเดี๋ยวเพราะอัลบั้มหนึ่งมีคนขอ
อือฮึ
ผมก็เลยต้องทำอัลบั้มสอง
ทำไมไหนบอกว่าจะทำอัลบั้มที่สี่ก่อนไม่ใช่เหรอฮะอาจารย์
เออบาทไหนใครเคย ขึ้นหัวกระไดขึ้นคันที่สี่ก่อนหรือขึ้นคันที่หนึ่ง
ขึ้นขึ้นขั้นหนึ่งก่อน
ก็ถึงต้องทำ อัลบั้มที่สองชื่อเห็นไหม
หมากับเมีย
จริงๆแล้วผมตั้งชื่อว่ามเหสีกสุนัข
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่แต่ในห้างบอกว่ามันฟังยาก
โอ้ฟังยาก
มันจะต้องไปแปลซับอีก
แล้วอยู่ๆทำไมถึงจะเอาเมียนี่ไปเปรียบกับสุนัขนะครับอาจารย์ครับ
ผมถามน้องหยอง
ครับ
ไปเจอหมากลัวหมาไหม
กลัวสิครับหมามันเห่าต้องกลัวหมาสิ
อ้าวก็เหมือนกับพี่ปันเจอเมียก็กลัวเมีย
เอาทำไมถึงกลัวเมีย
เพราะว่าหมากับเมียหนากลัวเท่ากัน
เออหมานี่ยังเห่า
อ่ะ
เมียนี่เห่าไหมฮะ
ไม่เห่าแล้วเห็นก็ทั้งด่าทั้งกัด
มันกัดเลย
<laughs> เลยเกิดชุดนี้มา
เมียกับหมา
เมียกับหมาเชิญรับฟังและรับชมครับ
ครับ เชิญครับ ดูที่ว่าหมากับเมียนี่มันแตกต่างกันยังไง
เมียฉันจะว่าโง่หรือฉลาดไปตลาดไปหาซื้อปลา
นะ
ไปถึงก็จึงสั่งแม่ค้าแม่ค้าจะซื้อปลาสักกิโล เลือกหาแต่ปลาโตโต เลือกหาแต่ปลาโตโตหนึ่งกิโลละใส่ถุงหิ้วมา หิ้วปลาก็มาถึงแผงผักเลือกซื้อผักแล้วก็วางถุงปลา เลือกซื้อผักชีลาตะไคร้หัวข่าไว้เป็นเครื่องปรุงแกงตอนนั้นก็ดันมีหมาแดงตอนนั้นก็ดันมีหมาแดงมาเข้ามาแย่งข้าวถุงปลาไป แม่ค้าตะโกนร้องบอกว่านั้นไอ้ดอกข้าวเอาปลาแง่ไป เมียฉันยืนหัวเราะชอบใจไม่เสียดายข้าไปก็ช่างมัน แม่ค้าแปลกใจอัศจรรย์ แม่ค้าแปลกใจอัศจรรย์ทำไมเมียฉันไม่วิ่งตามหมาไป เมียฉันเลยตะโกนร้องว่าไอ้แนวมาบ้าข้าเอาปลาไปทำไม เอาไปกินมันจะอร่อยอะไร ได้แต่ปลาไปมันไม่ได้เครื่องแกง สมน้ำหน้าเนี่ยไอ้บ้ามาแดงสมน้ำหน้าเนี่ยไอ้บ้ามาแดงเพราะเครื่องแกงมันอยู่กับกู มาโง่หรือว่าเมียฉันฉลาดบรรดานักปราชญ์ท่านลองตัดสินดู ผมเป็นคนไม่ค่อยมีความรู้จึงต้องหาผู้มีความรู้วิชา อยากรู้จังระหว่างเมียกับหมา อยากรู้จังระหว่างเมียกับหมาสติปัญญาใครจะมากกว่ากัน
เอาไปมันจะอร่อยได้ไงมันไม่เอาเครื่องแกงไปอะ
นี่ เมียกับหมา แม่ค้าตะโกนร้องบอกว่านั้นไอ้ดอกข้าเอาปลาเกไป เมียฉันยืนหัวเราะชอบใจฉันไม่เสียดายข้าไปก็ช่างมัน แม่ค้าแปลกใจอัศจรรย์ แม่ค้า
แปลกใจอัศจรรย์
ทำไมเมียฉันไม่วิ่งตามหมาไป เมียฉันเลยตะโกนร้องว่าไอ้เหนียวมาบ้าข้าเอาปลาไปทำไม เอาไปกินมันจะอร่อยอะไรได้แต่ปลาไปมันไม่ได้เครื่องแกงสมน้ำหน้านะไอ้บ้ามาแดงสมน้ำหน้านะไอ้บ้า
หมาแดง
เพราะเครื่องแกงมันอยู่กับกู มาโง่หรือว่าเมียฉันฉลาดบรรดานักปราชญ์ท่านลองตัดสินดู ผมเป็นคนไม่ค่อยจะมีความรู้จึงต้องหาผู้มีความรู้วิชาอยากรู้จังระหว่างเมียกับหมา อยากรู้จังระหว่างเมียกับหมาสติปัญญาใครจะมากกว่ากัน
เห็นไหม มันต้องเอาเครื่องแกงไปด้วยมันถึงจะอร่อย
เมียกับหมา หมามันโง่ปัญญาใครที่มากกว่ากัน ฉันก็ว่าเมียฉันแหละ ถ้าลองว่าเมียโง่ หัวแตก